ใครใครใครคิดว่าจะสอบสวนน่ะใครคิดจะสอบสวนเก่ง
ผมอยู่สอนอครับ
ฉีดยาหน่อยครับ
อ่ะลองคุยกับบิงซูนะไอ้พวกเนี้ยมันอาจจะไม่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 
ครับผมเข็มใหญ่นะครับ
ครับเข็มใหญ่ครับ
ไม่ไม่ พร้อมอ่ะ
ตำรวจอุ้มหน่อยได้ไหมครับตัวบัก
คิดว่าสอบสวนเก่งอ่ะสอบสวนเลยนะแล้ว
เอาเรียบร้อยแล้ว
กูบอกแล้วนะครั้งนี้กูไม่ช่วยนะ ถ้าเกิดมึงสอบสวนผิดพลาดก็คือต้องปล่อยนะแค่นั้นเอง
ถูกไป
หัดกันหัดกันผิดพลาดไม่มีคำว่าด่าเว้ยไม่ผิดไม่มีคำว่าว่า
โอโอเคค่ะลุง
ต้องลองทุกคนต้องลอง ทุกคนก็ทำกัน
ครับผม
คุณโปโลคะ
ไม่เป็น
ครับผม
คุณมาทางนี้หน่อยค่ะ
ได้ครับ ช่วยเพื่อนผมหน่อยครับ
อันนี้
ได้ครับพี่ชายขออนุญาตนะครับพี่
คะ
ครับ
เออเจอกันอีกแล้วนะคะ
ครับผมยินดีที่ยินดีที่ได้เจออีกรอบ
โปโลชาวติ้งนะครับผมไม่ได้ยินครับโปโล
เออ
ครับได้ยินไหมครับคุณลุง
โอเคได้ยินแล้วครับได้ยินนะครับได้ยินแล้วครับ
ครับผม ยินดีที่ได้รู้จักยินดีที่ได้เจอกันอีกรอบครับคุณตำรวจ
อันนี้ไปทำอะไรมาคะ
ฉีดยาเข็มใหญ่ใส่บิน
ได้ครับพี่ชาย
ไปทำอะไรมาเหรอ จะไปส่งประชาชนครับ
ขอโทษที่ช้านะครับ
ใช่ครับสองคนให้สองคนเท่านั้น
อ๋อ
ถ้าเกิดหลุดก็คือหลุด
ใช่เหรอคะ
ใช่จะไปส่งประชาชนครับประชาชนเสื้อขาวเมื่อกี้อยู่ไหมเอามาคุยได้นะ
อ๋อ
เรียบร้อยครับพี่ชายขอบคุณครับ
วิลลี่
ลุงลุงคนที่เขาไอ้นี่ไปล่ะอยู่ไหนอะ
อยู่อยู่ครับอยู่ในห้องสอบสวนครับ
ได้ไงประชาชนก็อยู่
หมอออกเลยนะครับผม
วิลลี่อยู่ปะ ประชาชนที่เราจะไปส่งอยู่
เอาเอาเขามาได้ไหมอะ
เอาเอาเขามาคุยดีกว่าเนาะวิลลี่ประชาชนที่เราจะไปส่ง
Let's get out of the to the moon
ไหนครับประชาชนที่ผมจะเอาไปส่งอะเอามาคุยหน่อย
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ได้ครับ
ลุงลุงเอาเอาคนนั้นเข้ามาได้ไหมอะห้องเนี้ย
เฮ้ย
บอกว่าไม่ต้องช่วยบอกว่าทุกคนคนคนไม่ต้องช่วยให้เขาคิดเอง
ห้องห้อง
เขาคิดเองเลยสองคนเขาคิดเองเลย
เอาประชาชนมาคุยหน่อยได้ไหม
ทำไมคุณถึงไปส่งในนู้นเหรอคะ
ไปส่งในนู้นหมายถึงไหนครับ
ในที่เราไปเจอคุณอะ
คุณมิงลาครับดูหน้าสอนอให้หน่อยครับ
ก็ก็ถึงก็ถึงเรียกเขามาครับจะได้เล่าให้ฟัง
ไม่ได้
อันนี้มัน
ครับได้ยินไหมครับ
ค่ะอันนี้เราจะถามคุณค่ะ
ไม่ได้
เราไม่ได้อยากรู้จากเขาเราอยากรู้จากคุณ
เอ่อดูหน้าสอนอให้หน่อยครับหน้าสอนอไม่มีคนดูให้เลยครับ
บอกได้ไหมคะ
ถามว่าอะไรนะครับ
ถามว่าทำไมคุณถึงไปส่งเขาในอุโมงค์นั้นเหรอคะ
หลงทางครับ
เออมัน
ส่งเข้าไปในอุโมงค์เลยเหรอคะถึงขั้นแบบจอดรถแล้วก็พาเดินไปเหรอคะ
มันบอกว่าอีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายผมก็เลี้ยวไงครับ
แล้วทำไมถึงลงจากรถแล้วพากันเดินเข้าไปล่ะคะ
น้ำมันหมด
ใช่เหรอคะ
ใช่เหรอคะ
ไป
มัน
ให้
หาคน
ดู
โอกาสให้โอกาสตอบอีกรอบค่ะ
ช่วย น้ำ
ว่า
มันดูเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ
ทำไมถึงเข้าไปในนั้น
น้ำมันหมด
น้ำมันหมดจริงเหรอคะ
คุณไม่เข้าใจหรอกนะครับขับรถกลางค่ำกลางคืนอยู่ในป่าคันเดียวเหตุด่วนเหตุร้ายเข้ามาเป็นคุณคุณจะไปไหนครับ
กลางค่ำกลางคืน เขาไม่ควรขับขึ้นเขาไม่ใช่เหรอคะ
กลางเขา ใช่ค่ะ
ก็บอกว่า จี พี เอส มันพาไปครับ สองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
แล้วทำไมถึงเป็นศพมาคะ
ใช่ครับ
คุณสองคน
เอา อันนี้ต้องถามตำรวจไหมนี่ไม่ค่ะหมายถึงว่า
รถมันเต็ม รถมันเต็ม
ไม่ก็ก็ถามไงคะว่าทำไมถึงถึงเป็นศพ
ทำไมเราสองคนเป็นศพขอถามว่าทำไมเราสองคนเป็นศพเพื่อน
ผมสองคนเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อืมอาจจะสลบไปสักครู่นึงหรือยังไงก็ไม่รู้ครับเพราะว่ามันอากาศน้อยครับแล้วตำรวจเข้ามากันเยอะตอนนั้น
กำลังจะไปส่งเขาที่ไหนเหรอคะ
บ้าน
บ้านอะไรคะ
บ้าน บ้านเขาอยู่ที่ไหนเหรอคะ
ไหนคะ
ต้องถามเขาอะครับเพราะว่าเขากดจี
ไม่ค่ะเราถามคุณคือคุณก็ต้องขับไปตาม
พี เอสให้
จี พีเอส
ผมผมขับไปตาม
ค่ะ
จี พี เอส ครับผมยื่น Apple CarPlay ให้เขาไปตาม Google Map
แล้ว
สองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายนี่คือเลี้ยวขึ้นเขาเลยเหรอคะ
ใช่ครับมันก็เป็นทางถนนนะมันก็พอไปได้เนาะ
แต่แถวนั้นมันมีแต่ป่านะคะมันไม่มีบ้าน
ตอนไหนคุณบอกว่าน้ำมันหมดไงคะ
อ๋อก็น้ำมันมันไปหมดตรงนั้นครับคุณ กลางค่ำกลางคืนดึกดื่นมืด ค่ำใครอยากจะไปอะไรแถวนั้นล่ะ
คุณติดขัดนะคะคุณกำลังมีพิรุธคุณกำลังโกหกเจ้าหน้าที่อยู่นะคะ
โอ้แย่แล้วครับงั้นถ้าคุณสอบสวนคนทั้งเมืองเขาพูดติดขัดนิดหน่อยคุณก็ต้องจับเขามาอยู่ในคุกแล้วแหละ
ไม่ได้ค่ะก็คือถ้าเป็นความจริงเขาก็ต้องไม่ติดขัดค่ะคุณรู้ไหม ว่าคุณกำลังโกหกอยู่
โอ้งั้น ถ้าคุณใช้วิธีนี้คุณต้องจับคนทั้งเมืองแล้วเหรอครับ
คนทั้งเมืองเขาอาจจะไม่ติดค่ะ
ไปนั่งไล่ถามเลยครับใครใครนั่งพูดติดขัดมั่งคุณต้องจับเขามาอยู่ในคุกให้หมดแล้วแหละ
สวยแล้ว
ไม่ค่ะคือคุณมีคดีไงคะ
ผมลิ้นลิ้นผมพันด้วยถ้าผมพูดนี่ผมได้โดนจับแน่นอน
ไม่แล้วคุณก็คือแบบไปกันกี่คนคะ
ไปกันกี่คนแล้วคุณเห็นกี่คนนะ
เราถามคุณค่ะไม่ได้คุณถามกลับ
ไปกันไปกันสองคนครับ
อ้าวแล้วไหนคุณบอกว่ามีอีกคนนึงด้วยสรุปกี่คนคะ
อีกคนนะครับเขาเป็นพลเมืองรถเขาพังผมก็เลย ยินดีที่จะเป็นพลเมืองดีเนี่ยไปส่งแต่ผมบอกว่าเอ้ยที่นั่งอ่ะรถมันมีแค่สองนะคุณนอนไปนะแบบง่วงนิดหน่อยแต่ผมแบกไปอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่เหรอคะ
เหรอคะ
ครับ
มันดูมันดูมันดูไม่ใช่เลยนะคะ
มันดูไม่ใช่ยังไงครับก็ถามเขาสิครับว่า
อ๋อมันเป็นไปได้เหรอคะที่ว่า คุณจะแบกเขาไปเหรอคะ
บนโลกนี้อะไรก็เป็นไปได้หมดแหละครับคุณ
ใช่เหรอคะ
ใช่ครับทุกอย่างบนโลกนี้มันเป็นไปได้หมดขอแค่เราศรัทธา คุณอย่าบอกว่าอะไร
ก็
อะไรมันไม่เป็นไปได้อะคุณคุณคิดว่าอะไรมันเป็นไปไม่ได้มั้งมันเป็นไปได้หมดแหละครับ
รถรถมันเต็มครับคุณเอาเขามาพูดเลยคุณเอาเขามาคุยเลยก็ได้แล้วมันเต็มมันก็ต้องแบกไป่
ใช
มันจะไปมันจะขึ้นรถยังไงรถมันแค่สองประตู
คุณเคยเรียนคณิตศาสตร์ไหมอะความน่าจะเป็นอะ
แล้วคุณทำยังไงคะตอนที่เอาเขาไป
ผมก็ว่า
ก็ต้องแบกเขาไปไง
คุณคุณครับนอนให้ผมหน่อยนะ
เขาเขามีชีวิตไหมคะ
มีท่อนบนครับท่อนล่างชาชา
อืม
ไปตอนกี่โมงคะ
อืม โพเพครับก่อนจะค่ำ
อ๋อแล้วน้ำมันหมดคือไม่ได้ดูเลยเหรอคะ
ไม่ได้ดูครับ มันหลายเรื่องครับเพราะว่าชีวิตผมเนี่ยเกิดมามีแต่ปัญหา
ก็เลยต้องเข้าไปในนั้น
อืม
เป็นเพราะคุณสร้างมันเองหรือเปล่าคะ
มันมาเองครับ
อืม
จริงเหรอคะมันจะเข้ามาหาคุณ
ใช่เหรอคะ
ใช่ครับ
ตลอดเลย
ใช่ครับเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครับ
ปัญหามันน่าจะมาจากคุณเองหรือเปล่าคะที่ไปทำมัน
สรุปนี่คุณสอบสวนแบบใดครับ เข้าเรื่องเลย ถามมาเลยครับอยากรู้อะไรอีก
คุณเจอเขาตรงไหนคะ
เอ่อข้างร้านค้าโฮมโปร
ข้างร้านค้าโฮมโปร
ใช่ครับ มีอะไรอีกไหมครับสอบสวนมาเลยครับถามมาเลยผมตอบได้ปือปลอเลย ไม่มีพิรุธด้วย
อีกคนนึงไม่พูดอะไรเลยเหรอคะ
อืม
ให้พูดอะไรครับถามผมสิ
ก็ไปด้วยกันไงครับ อืมก็ถามสิครับสอบสิครับสวนทั้งสอบทั้งสวนสอบถามมาได้เลยครับคุณเป็นตำรวจคุณสอบคุณสวนผมมาได้เลยครับผมจะได้ตอบ
ถามสิครับถามผมสิครับ เมื่อกี้ก็เมื่อเมื่อกี้ก็พูดไปเกือบจะหมดแล้ว
ที่คุณถามมาเนี่ยคุณถามเหมือนจับแต่พิรุธแต่คุณไม่ถามใจความเลยนะว่าผมไปทำอะไรไปยังไงไปทำเพื่ออะไรไปกับใคร
ก็ก็ถามไปแล้วค่ะแล้วคุณบอกว่าไปกันสองคนแล้วทีนี้ก็
อ๋อโอเคครับ ครับ
ครับ
เลยถามว่าแล้วอีกคนนึงล่ะคะก็เลยบอกว่าเอาเขาไปด้วย
แล้วคุณจับผมมาเนี่ยคุณคิดว่าคุณจะตั้งข้อหาตั้งคดีอะไรผมครับคุณตำรวจ อืม ผมไปร้องนะสคบอ่ะ
สคบอะไรของมันวะ
สรุปผมไม่มีข้อหาใช่ไหมครับ
ไปแล้วเนาะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะคะ
อ๋อข้อหาอะไรครับกรุณาแจ้งข้อหาก่อนสอบสวนนะครับผมจะได้ให้คำตอบถูกเนาะ
ไปดีกว่าวิลลี่เงียบอย่างงี้
สรุปว่าที่จับผมมาเนี่ย จับผมเพราะว่าผมมีคดีรถน้ำมันหมด และขับรถตาม จี พี เอส สองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย เลยจับมาถูกต้องไหมครับ
อืมถูก ชัดเลย
กรุณาตั้งข้อกล่าวหาด้วยครับผมจะได้ให้การสอบสวนอย่างตรงไปตรงมาซึ่งถ้า
จับตัวไปเรียกค่าไถ่หรือเปล่าคะ
เปล่า
จับตัวเป็นตัวประกันหรือเปล่าคะ ตอนแรกคุณบอกว่าเออ รถเขาพังใช่ไหมคะรถเขาพังที่ไหนนะคะ
ครับ รถเขาพังที่ร้านค้าข้างโฮมโปรนะครับ
อ่า
ตอนนี้ผมโดนตั้งข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการลักพาตัวเรียกค่าไถ่ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค ต้องการเรียกค่าไถ่เนี่ยก็ต้องมีเหตุแล้วมีเหตุก็ต้องมีผลเนาะ แล้ว ผมได้ถ้าถ้าเป็นกรณีนั้นจริงเนี่ยผมจับตัวถ้าเป็นกรณีผมจับตัวมาจริงเนี่ยครับถ้านะ แล้วผมโทรไปเรียกเงินค่าไถ่จากใครครับ
ค่ะ
มีผลไหม
จะเป็นตัวประกัน
แล้วแล้วแล้วค่าแล้วเหตุผลล่ะครับทำไมต้องจับเป็นตัวประกันมีเหตุผลไหมครับ ถามเหตุผลผมมาสิครับถามสิครับซักสวนผมสิใส่ผมมาเลยครับสอบมาเลยครับทั้งสอบทั้งสวนใส่สอดใส่มาพร้อมกันเลย
จบละวิลลี่ตอนเราเข้าใจผิดปะ อ้าว อันนี้ให้ไปไหมครับ
ไปไหนคะ
กลับบ้านครับอยากกลับบ้านแล้ว
ไม่ให้กลับอย่าพึ่งค่ะ
มีอะไรจะถามอีกครับพูดมาเลย
ว่ามาเลยครับ
อยากกลับบ้านแล้วครับหิวข้าวจะไปกินไก่ เค เอฟ ซี หิว
คือตอนที่คุณพาเขาขึ้นไปแล้วเขาไม่ทักเลยเหรอคะว่าแบบเอ้ยมันไม่ใช่ทางนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ผมบอกอยู่ครับว่าเขาหลับ
อ๋อ
ตอนนั้นน่ะเป็นเวลากลางคืนเนาะก็มีสิทธิ์ที่จะหลับได้ถูกต้องไหม
ไหนบอกว่าข้างบนไม่รู้สึก
เหตุ เหตุผลพอไหมครับก็ก็หลับไงครับ
อ่าเห็นว่ามีคนรับเรื่องไว้อยู่นะแต่ เหมือนเออใครวะตอนช่วงตอนเช้าเช้าอ่ะ
เฮ้ยเขาไม่ได้คุยเรื่องเราละปะ
น่าจะเป็นพี่ซอนหรือเปล่า
คุณครับคุณสอบสวนผมอยู่นะครับ
ไปวิลลี่ เขาไม่ได้คุยเรื่องเราแล้ว
คุณโปโลคะ
ครับผม
อยากถามเรื่องเอ่อ ที่ตอนที่คุณไปตรงโกดังนะคะ
โกดังอ่าว่าไงครับ
ที่ว่าจับตัวเอ่อ ผู้หญิงนะคะเขา บอกว่าคุณอะ ข่มขู่เขา
โถ ร้ายแรงมากเลยนะที่คุณพูดออกมา
แล้วก็ไปขอข้าวเขาแล้วก็ ขอเงินจากเขาแต่เขาไม่ให้อ่ะค่ะ
คุณกล่าวหาผมได้ร้ายแรงมากแล้วเจ้าตัวที่เจ้าตัวที่ร้องทุกข์อยู่ไหนล่ะครับ
ไม่ได้กล่าว อ่าเดี๋ยวรอสักครู่ เออเขาอยู่ไหมอ่ะเขาอยู่ไหมอ่ะ
ครับผม
ฮัลโหล
กู
ผู้หญิงอะนะผู้หญิงอะนะ
ถ้าจะเบิกตัวก็บอกเบิกตัวเลย
เออหนูเบิกตัวหน่อย ผู้หญิงอะ
หมูหมูพูดได้เลย
คน
เลยหนูจะทำอะไรหนูพูดได้เลย
คน อ่ะหนูตื่นเต้นอยู่แหละหนูไม่เคยอย่างนี้แหละ ใช่ใช่ผู้หญิงน่ะที่เขามาเออที่รับเรื่องเออ คุณอาชนะอะคนนั้นอ่ะ ฮัลโหลฮัลโหลมีใครอยู่ไหม เอาเขาอยู่ไหมเอาเขามาเลยเอาเขามาเลย เอาใช่ใช่มาห้องนี้เลย
ประชาชนเข้ามาได้ไงครับนี่
เอาเขาเข้ามาเลยเขาเข้ามาเลย
อ๋อ
มาห้องนี้ค่ะห้องนี้
คุณโปโลจำคนนี้ได้หรือเปล่าคะ
อ๋อจำได้ครับคุณอาสนะสบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างหายไปไหนมา
เออ
เออ หนูไปแอบ ไปหาข้าวกินมาค่ะ
อ๋อเหรออิ่มไหม
ใช่ค่ะ อิอิ่มค่ะอิ่ม
ทำไมดูกลัวๆจังเลยคะ
ผผอ ผอบอคะ
อิ่มเหรอ
ใช่ค่ะ
อิ่มด้วยกว่านี้อีกนะ ทำไมไม่ไม่รอผมล่ะผมอุตส่าห์มารอรับ
เออพี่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 ผู้หญิงเอ่อออกไปตรงห้องนู้นได้ไหม เอา
ได้ค่ะ
เอาตัวพยานไปห้องนู้น
อ้าวแล้วจะจะคุยยังไงครับวันนี้
ห้องนี้ค่ะห้องนี้
คุยได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพาคุยค่ะ รอในห้องนี้แหละค่ะ
โอเคครับ
ได้ค่ะ
ครับถามมาเลยครับคำถามคืออะไร
เออตรงที่คุณบอกว่าตอนนั้นนะคะที่ไปเจอตรงแถวแถวโกดังร้างนะคะ
ครับผม
ที่บอกว่า
พี่
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับผมแล้วผมไปได้เลยใช่ไหมครับ
คะ
เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อะ สอบสวนทีละเรื่องสิครับ เอาแล้วอีกคนไปไหนแล้วโอเคครับผมไปแล้วนะ
ได้ค่ะได้
สรุปคดีแรกเราหลุดพ้นแล้วใช่ปะ
เออเพราะว่าเรื่องนี้เรื่องนี้ผมไม่เกี่ยวอะผมไม่ได้อยู่ด้วย
อ่าใครรับเรื่องได้เลยนะใครรับเรื่องได้
โก
อ๋อได้ค่ะ
โกดงโกดังอะไรอะผมไม่อยู่ด้วย
อ๋อแสดงว่าเรื่องแรกเราหลุดแล้วเนาะหลุดคดีแล้วเนาะ
ไม่ได้บอกผบสุดแล้ว
ป่ะเพื่อนป่ะ
ไป
เขาบอกได้อะ
เรื่องแรกหลุดแล้ว
เอ้ยคุณโปโลอย่าเพิ่งไปนะคะ
ครับผมเรื่องแรกหลุดแล้วอ่าเรื่องของผมคือเรื่องโกดังต่อครับผมว่ามาเลยครับคำถามคืออะไรครับ คำถามคืออะไรครับ
เออ เออคือ
คืออะไรครับคำถาม
คุณบอกว่าผอบอเป็นหลานผอบอใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นหลานผบเขาแค่เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เพิ่งบินมาแล้วก็
เออไม่ใช่นะคะคุณบอกว่าเขาเป็นหลานผบผบฝากคุณนะคะ
อืม ใช่ครับขอเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่กับผบแต่ผมไม่รู้เป็นหลานหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจคุณต้องไปถามผบว่าใช่หลานเขาหรือเปล่าแต่ว่า
พี่ปล่อยเขาออกไปได้ไงเขายังไม่เสร็จเลย
สรุปกลับไม่กลับครับจะให้
อย่า
เอา
ผมกลับไม่กลับ
เพิ่งค่ะคุณรอตรงนี้สักครู่ค่ะ
ยังไงครับ
แต่มันมีสองเรื่องนะพี่ต้องเคลียร์เรื่อง
เอาเนี่ยเขาบอกให้กลับได้เลยเนี่ยคุณมาฟังสิ
ยังไงดิยังไงครับคุณสองคนเคลียร์กันให้รู้เรื่องกันมาก่อนที่จะมาเรื่องผม
เอออย่าเพิ่งนะคะมานี่ก่อนค่ะมานี่ค่ะ
มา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 คุยให้จบผมสับสนไปหมดละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเรื่องของคุณโปโลก่อนเลยนะคะ
ครับผม
เอาแล้วเรื่องผมล่ะแล้วมันเดี๋ยวมาจับแล้วแล้วให้ผม
อ่าเราเรามาห้องเนี้ย ลุงชนเนี่ย
วิ่งวิ่งวิ่ง
เอาเรื่องผมนะครับ เอาเรื่องผมก่อน
ฮัลโหล วิ่ง
เอาเอาเอาผู้ต้องหาด้วย
แล้วผมต้องทำอะไรต่อตอนนี้
เนี่ย เอาผู้ต้องหาด้วย
<laughs>
ผมก่อนได้ไหมครับ
ได้นะคะเดี๋ยวรอสักครู่
เอาเรื่องผมก่อนได้ไหมครับ
มานี่ค่ะมานี่ค่ะมานี่ค่ะ
ใครครับใครใครต้องมายังไง
อันนี้ท่านหรือท่านผบ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่แป๊บนึง
นั่นคือท่านผบจุกเหรอ
ลุงคือมันมีสองเรื่องอ่ะ
ไม่ใช่ครับ
คุณต้องรับพร้อมกันทั้งสองเรื่องเลยเหรอ
ไม่ใช่ก็ออกครับออกออกไปนะครับนี่
มัน
เดี๋ยวผมบอกให้ครับว่าควรทำไง
หนูหนู
คือถ้ามันมีสองเรื่องเนี่ยคุณจะเคลียร์ไม่ได้ครับดังนั้นคุณต้องแยกสองห้องแต่ถ้า
อ่าคุณหัวเขียวคุณมาสัมภาษณ์ผม
คุณไม่แยกห้องอ่ะคุณต้องปล่อยผมไป
มันต้องแยกห้องนะ ต้องแยกห้องไปหาคุณหัวเขียวที่
แยกค่ะแยกมานี่ค่ะมานี่ค่ะมานี่มานี่คุณโปโลมานี่
สัมภาษณ์ผมอยู่เมื่อกี้เขาไปไหนแล้วอะ
ฝึกไปฝึกไปไม่มี
มันคนละเรื่องกันอันนี้มันเรื่อง
อืม
คุณโปโลมานี่ค่ะมานี่ค่ะมานี่มานี่ค่ะมานี่
โกดังอันนั้นอันนั้นมันเรื่องหุบเขาคุณหัวเขียวเขาไปไหนแล้วอะ
เข้าเข้าข้างในก่อนครับเข้าข้างในก่อนครับเข้าข้างในก่อนครับ
อืม อืม
เขาบอกให้แยกห้องหัวฟ้าเขา
อืม
ใช่เหรอ
บอกให้แยกห้อง
ไหมถ้าเกิดหลุดไปเดี๋ยวลุงสอนให้
อืม อืม
มันคนละคดีกันนะครับ
แต่ว่าเรื่องโปโลนี้หนูพอได้อยู่เพราะว่าหนูได้หลักหนูมีหลักฐานอยู่ของโปโลอ่ะ
จ่าจ่ารับเรื่องอยู่ไม่ใช่หรอ
พอได้พอได้แล้ว
ไว้อ่ะแต่ว่าของวิลเลียมหนูไม่รู้
เรื่องนี้ก่อนครับเอาเอาเอาเรื่องนี้ก่อนเรื่องที่เราเข้าไปในอุโมงค์เนี่ยเอาเรื่องนี้ก่อน
พอได้แล้วตำรวจ
คุณ
โอ้โห
คุณไม่มาช่วยผมคุยล่ะ
ก็
เรื่อง
เขาเข้าใจผิดหมดแล้วเนี่ย
หัวเขียวหัวเขียวคุณไปไหนอ่ะ
ไม่ใช่ก็พี่
เรื่องใน
คุณกลับ
เขามีตั้ง
เรื่องในอุโมงค์
มานี่ตำรวจ
สองเรื่อง
นี่มัน
หนีผมครับ
อะไรเนาะ
มันคดี
คุณไม่มา
ตำรวจหนี
อะไร
ช่วยผมคุยล่ะเขาเข้าใจผิดหมดแล้วเนี่ยเร็ว
ผม ผมหาตำรวจที่สืบสวนผมอยู่เนี่ย
เข้าใจผิดว่าอะไร
เนี่ยมาช่วยผมคุยหน่อยเขาบอกว่าผมลักพาตัว
เขาอยู่ไหนอ่ะ
แป๊บนึงนะครับอ่าแป๊บนึงครับเขาเขากำลัง
คุณมาเนี่ยทั้งๆที่เราจะไปตีกอล์ฟด้วยกันอ่ะ
หนู
สอบ
มาคุย
ขอ
ผู้
กับผมหน่อยเร็ว
เคลียร์เรื่องเก่าอะได้ไหม
คดีอยู่ครับแป๊บนึงครับ
เราจะได้ไปตีกอล์ฟกันต่อ
พี่
มันเสีย
พี่
เดี๋ยวคุณ
เวลา
ก็ไปเคลียร์เรื่องของพี่ก่อนที่เรื่อง
คุณวิลลี่รอแป๊บนึงครับ
ก็มันคือมันคือเรื่องของเราไงเรื่องของเราสองคนไง
ของพี่
ไหนอะโปโลหายแล้วโปโลหนีไปแล้วครับ
นู่นไง
เกิดแก๊ส
มันคือเรื่องของเราสองคน
รอหนูใช่ไหมล่ะ
แต่ว่าตอนเนี้ยเขาเข้าใจ
ไม่
ใช่
ผิดคุณต้องไปยืนยันอะว่าเราจะไปตีกอล์ฟด้วยกันจริงๆ
ฮัลโหลครับ
แค่คุณพูดคำเดียวมันก็จบแล้วอะทุกอย่างเลย
อยู่ไหมครับเนี่ยมามา รับคดีนะครับ รับคดีนะครับฮัลโหลครับ
โอเค
โอ
แป๊บนึงนะ
ไป
เคครับเราจะไปตีกอล์ฟกันต่อ
นั่นหนู
ครับ
ไม่ให้
ยัง
เนี่ย
ถาม
เลยว่า
ผมผมอยู่
ครับไม่
มันคดี
ครับผมอยู่
ให้ถาม
อะไรเนี่ย
ฮัลโหลครับคนไหนรับ
อ่าอุ้ย
ไม่ให้ถามไม่ให้ถาม
ยังไงสรุป
ก็คือทำไม่ได้ทำไม่ได้เดี๋ยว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 จะบอกให้
งั้นคุณรอผมแป๊บหนึ่งแล้วกัน
จ่าจุกให้หน่อยครับ
ได้ค่ะ
รับคดีครับผม
ยังไงครับสรุปผมนี่ยังไงเนี่ย
ตอนนี้กี่นาฬิกาแล้วเนี่ยผมต้องไปแล้วนะ
ได้
ผมก็จะไปแล้วนะคือต้องเคลียร์คดีอะไรก่อนเนี่ย
โอ้โหสองทุ่มครึ่งแล้ว
ได้
คดีไหนเนี่ยสรุปผมต้องเคลียร์คดีไหนครับผมกับวิลลี่เนี่ย
อ่าเดี๋ยวคดีล่าสุดเลยค่ะเดี๋ยวคุณโปโลคดีอีกคดีหนึ่งเดี๋ยวรอเคลียร์ทีหลังอีกทีหนึ่งค่ะ
แล้วคดี
โอเคครับ
เดี๋ยวเอา
ล่าสุดล่ะ
มาสรุปได้หรือยัง
ได้ค่ะได้เดี๋ยวเดี๋ยวรอคนสอบสวนมาอีกคนหนึ่งก่อนนะคะ
บอกงั้นนะท่านผบ
คุณหัวเขียวอยู่ไหนอ่ะ
เจอกันครับ
ได้ค่ะเขากำลังมาค่ะ
คุณหัวเขียวนี่เดินไปเดินมานะครับสรุปยังไงจะเคลียร์คดีพวกผมก่อนหรือว่าจะไปเดินเล่นก่อน สับสน
เคลียร์ก่อน
วุ่นวายมากเลยตอนนี้
ชูชูมายังไหมอะ ได้ค่ะ
อุ๊ยสวัสดีครับคุณอาซินะ
เนี่ยแล้ว คุณอาชนะขอรอผมอยู่เนี่ยผมจะไปตีกอล์ฟด้วยกันเนี่ยผมต้องมารอเสียเวลาอะไรเนี่ย
คุณอาชนะออกไปรอข้างนอกก่อนได้ไหมคะ
เอ่อได้ค่ะได้
ตรงห้องเลย
คุณอาชนะรอผมแป๊บนึงนะ
ได้ค่ะ
ขออนุญาตถ่ายรูปครับ
โอเคครับ
โปสการ์ดหน้าหนึ่ง
รอดแน่งานนี้ผมรอดแน่ รอดแน่ รอดร้อย
ลุง
มีโอกาสสูงมากที่จะรอด
งั้นคดีล่าสุดงั้นหนูขอเปิดหลุดได้ไหมอ่ะ
อาจารย์จุกเขาหาอาจารย์จุกอย่างเดียวเลยข้างบนน่ะ อาจารย์ อยู่ปะเนี่ย
สรุปยังไงเนี่ยครับ
เขาหาอาจารย์คนเดียวเลย
แย่
ยังไงครับ
ข้างบนน่ะใครเขาก็ไม่เอาอะไรเลย
แล้วว่ะ
ผมว่าเราแยกย้ายเถอะมันอะไรวะเนี่ย
เขาหาแต่อาจารย์จุกคนเดียวเลย
เกิดอะไรขึ้นครับ
เสียเวลาผมจัดเลย ไปคุณอาชนะไปตีกอล์ฟกันต่อเถอะ
อ่ะ
ไปแล้วนะ
คุณโปโล
เอา
คุณคุณโปโลอยู่ก่อนนะคะโปโลอยู่ก่อน
ตอนผมไปได้เลยใช่ไหมครับ
อะไรนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
อะไรนะอะไรนะคดีอะไรนะไปได้เลย
คุณคุณโปโลอยู่ก่อนนะคะ
อ๋อจะเคลียร์คดีกับคุณอาสนะของผมใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
มามาครับมามามานี่ไงคุณอาสนะผมมาละมาเคลียร์กันให้จบเลย จะได้ง่ายๆมา
พี่เราคุณวิลลี่ไปไหน
คุณอาสนะครับ
พี่โปโลทำอะไรครับพี่
แป๊บแป๊บหนึ่งนะน้องพี่เคลียร์คดีแบบ
อ๋อได้ครับได้
ไปคุณอ่ะคำถามตั้งคำถามมาเลยครับ
คำถามคือ
พี่คุณวิลลี่ไปไหน
คุณบอกว่า
วิลลี่รอดแล้วครับเพราะว่าคดีแรกคุณยกไปแล้ว
คุณ เอ่อ
เอ้า
เอ่อคำถามคือว่า คุณคุณบอกว่าเอ่อ คุณบอกว่าเขาเป็นหลานผบใช่ไหมผบฝากคุณดู
ครับ ครับ
แต่ แต่คุณพาเขาไปตรงโกดังร้างใช่ไหมคะ
ครับ
แล้ว คุณบอกว่าคุณรู้จักเขาใช่ไหม
ครับ ผมรู้จักเขาครับ
แล้วคุณไปทำอะไร ที่ตรงโกดังร้างอะค่ะ
อือฮึให้ผมตอบเรื่องไหนก่อน
เอ่อตรงโกดังร้างอะค่ะ
ก็คือผมจะไปตีแบดกับเขาเอ้ยจะไปตีกอล์ฟกับเขาครับแล้วก็จะขับรถไปเที่ยวด้วยกันเพราะว่าพอไปถึง พอไปถึงเส้นถนนใหญ่ตรงนั้นอะรถเลยพังครับก็เลยต้องเดินต่อก็เลยเดินไปทางโกดังรางครับ แล้วก็จะเดินไปสอนอเพื่อไปพารถใช่ครับ
ใช่เหรอคะ
ก็ถามอาสนะสิครับ ใช่ไหมอาสนะเราจะไปตีกอล์ฟด้วยกันเนาะ
เอ่อ
จะใช่ค่ะใช่ไปตีกอล์ฟด้วยกันค่ะ
แต่ เอ่อแล้วก็ เขาบอกว่า คุณอะ ข่มขู่เขาอันนี้ใช่หรือเปล่าคะ
ผมจะข่มขู่เพื่ออะไรครับผมดูแลเขาเป็นอย่างดีเลย
แล้วคุณก็
ผมจะผมทำไม่ลงหรอกนะผู้
ปล้นข้าวเขานะคะ
ผู้หญิงที่น่ารักขนาดนี้ผมทำไม่ลงหรอกคุณคุณคิดอะไรของคุณอยู่เนี่ยคุณทำซะแบบผมแย่ไปเลยอะ
แต่ แต่เรามีหลักฐานนะคะ
หลักฐานคืออะไรครับจะอย่าบอกนะว่าจะเป็นหลักฐานรูปภาพที่ผมถ่ายลงอะนะรูปภาพที่ผมปั่นอะนะ ปั่นคุณอาซึนะนะ
แต่ แต่คุณอาชินะเป็นคนบอก
ก็นี่ไง
เป็นคนบอก
ผมถึงบอกไงว่าเนี่ยเดี๋ยวคุยกับคุณอาซึนะอีกรอบก็ได้ใช่ไหมครับ คุณอาซึนะ
เออเขาบอกว่าเขาโดนข่มขู่นะคะอันนี้
โดนข่มขู่อะไรครับตำรวจสอนอมีกี่คนแล้วผมมีคนเดียวไอ้เนี่ยถ้าเขาจะพูดเขาก็พูดได้ครับแต่ว่าตอนเนี้ยมันเสียเวลามากพอละผมอยากผมอยากไปตีกอล์ฟกับเขาต่อละผมเบื่อ ปล่อยผมเถอะครับคุณอาสุนะบอกไปตรงๆเลยก็ได้ครับมันเสียเวลาเขาเข้าใจผิดกันหมดละ ไปตีกอล์ฟกันต่อดีกว่า
เออไม่ใช่นะคะคือคือเขาบอกนะคะ
พี่เขารอด
ก็เนี่ยก็ผมถึงบอกไงให้คุณสุนะพูดอีกรอบก็ได้ครับเพราะคุณอาสุนะอาจจะกลัว
เออคุณชนะออกไปอีกห้องหนึ่งได้ไหมคะ
ไงอ่ะ
เอาอย่า
ได้
ผมจะไปตีกอล์ฟกับคุณอาสุนะ
ไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะ
พี่อากิระเขาเขารอดได้ไงฮัลโหลพี่
ผมอยากไปตีกอล์ฟกับคุณอาสุนะปล่อยผมนะขอร้อง
ฮัลโหล
คุณอาสุนะครับช่วยพูดหน่อยครับมัน
พี่อากิระ
ไม่ได้นะคุณคุณอาชนะไปอยู่อีกห้องหนึ่งเลยค่ะอยู่อยู่อีก
ไม่ใช่เรื่องจริง คุณอาสุนะช่วยพูดให้ผม
พี่อากิระ
ห้องหนึ่งเลย
หน่อย
พี่
มันไม่ใช่เรื่องจริง
พี่ พี่บอกไปแล้วเราก็จะได้ไปตีกอล์ฟเร็ว
โอ้ย
เออ
ๆพี่ให้เงินให้ข้าวหรูกับเงินแล้วก็เราต้องไปตีกอล์ฟ
ฮัลโหลพี่ได้ยินหนูไหมเนี่ย
โอเคไหม
โอเคได้เลยโอเคได้เลย
ฮัลโหลพี่
เดี๋ยวจะให้สองเท่าด้วย
พี่ ฮัลโหลพี่
ปล่อยผมสิครับริวผมจะไปตีกอล์ฟกับคุณอาสุนะแล้ว
ได้ยินไหมครับเนี่ยพี่อากิระ
แต่ว่าเขาบอกว่าคุณเป็นคนข่มขู่เขานะคะแล้วก็
คุณ
จับตัวไปเรียกค่าไถ่นะคะ
พี่ตำรวจ จะ
ฮัลโหลครับคุณผู้หญิงคุณได้ยินเสียงหนูไหมคะ
คุณยังไม่เข้าใจอีกเหรอ
ได้ยินค่ะได้ยิน
แม่ผมโทรตามมาแล้วเนี่ย
พี่อากิระได้ยินไหม
อ่าว่าไง
พี่คุณวิลลี่รอดได้ไง
ก็เพราะว่าคดียกไงครับเขาทำคดีไม่เสร็จและอีกอย่างหนึ่งก็คือเขารอแต่คุณอะคุณไม่มาสักทีอะจนเขาต้องยกคดีครับเขาคุยต่อไม่ได้ครับ
โอ้โหไปสอบสวนฝั่งนู้นมาเพิ่งมาเนี่ยแล้วพี่ปล่อยไปได้ไงอ่ะ
อ้าว ไม่ทันแล้วครับคุณสื่อสารกันผิดพลาดก็ถือว่าเป็นรอบหน้าก็เอาใหม่ไงแก้ไง ถือว่ารอบนี้คุณทำงานผิดกันผิดพลาดก็ไม่เป็นไรค่อยคุยกันใหม่เอา
โอ้